One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ชาวราศีเมษพบกันในการทำนายดวงชะตารายปีของชาวราศีเมษในปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ปีนี้ผมจะเป็นตัวแทนให้กับชาวราศีเมษในการหยิบไพ่มา แล้วก็เดี๋ยวจะทำนายดวงชะตาให้นะครับ สำหรับชาวราศีเมษในปีพุทธศักราช 2564 นะครับ การทำนายนี้นะก็จะเป็นการทำนายสำหรับผู้ที่มีลัคนาหรือราศีอยู่ในราศีเมษนะครับ นอกจากนี้ต้องดูด้วยว่าบุคคลนั้นมีดาววาสนาอยู่ในราศีเมษด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแต่ละบุคคลจะมีจุดชี้ชะตาที่มีความแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลหนึ่งจะสามารถได้รับคำทำนายจากหลายราศีได้นะ คราวนี้ ราศีเมษนะครับ ก็สำหรับคำทำนายเขาบอกว่าชาวราศีเมษในปี 64 นี้นะ ก็จะเป็นปีที่คุณจะมีความกังวลมากพอสมควรเลย จะเป็นช่วงปีที่คุณ ไม่กล้าตัดสินใจ มีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คิดลังเลสงสัยจากคำพูดคนอื่น คนนู้นคนนี้ เราจะเดินไปจะทำสิ่งที่เราอยากทำก็โดนห้ามโดนปรามทำให้การตัดสินใจความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างน้อยนะครับ ในปีนี้ชาวราศีเมษในเรื่องของการเงินนั้นมีความก้าวหน้ามากขึ้น แต่ก็มีรายจ่ายจากคนอื่นคนรอบข้างที่นำมาให้เราเดือดร้อนมีความเสียหายหรือว่ามีความกังวลมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณมีรายจ่ายมากหลายทางนะ แต่ว่าก็มีรายได้เข้ามามากเหมือนกันหลายๆทางเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการ balance กัน แต่ยังไงก็ตามวางแผนการเก็บเงินให้ดีนะครับสำหรับในเรื่องของการงานครับ ก็จะบอกว่า ชาวราศีเมษถ้าคนที่รับเงินเดือนอยู่นะ ก็จะบอกว่าเป็นช่วงปีที่คุณอาจจะ ไม่ค่อยมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานมากนักนะครับ เป็นช่วงการเวลาที่คุณอาจจะต้องมีการคิดตัดสินใจ หรือว่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง ให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้น หรือว่า วางสิ่งที่มัน ผ่านพ้นไปแล้ว แล้วก็ ไปข้างหน้าวางแผนไปข้างหน้า อย่าไปมัวกังวลกับสิ่งข้างหลังเนาะ มีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ในปีนี้จริงๆมันก็เป็นปีที่ดีนะ แต่เป็นปีที่คุณกังวลค่อนข้างมากเลยทำให้สิ่งที่คุณ ควรจะต้องก้าวหน้ามันหยุดชะงักอยู่กับที่ ถ้าเป็นคนที่ทำมีธุรกิจของตัวเองนะ คน จะมีความมั่นคงมากขึ้น คุณจะเหนื่อยมากขึ้น จะมีการเดินทางมากขึ้น แล้วก็คิดวิเคราะห์กับสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับ การคิดได้แล้วก็วางแผนการทำงานให้เป็นระเบียบ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับแผนโครงสร้างของตัวเองในธุรกิจของตัวเองมากพอสมควรนะครับให้มันเป็นไปทางที่มีความโอเคอย่าโมคิดอย่างเดียวนะถ้าคิดอย่างเดียวงานก็ไม่เกิดครับ การงานแล้วการเงินแล้วความรักครับ ในเรื่องของความรักถ้าคนที่มีคู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่ดีนะครับจะเป็นช่วงของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับคุณจะวางแผนครอบครัวค่อนข้างเยอะหลายอย่างวางแผนวางแนวทาง ให้กับครอบครัวนะจะเป็น อาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนประกันชีวิตวางแผนประกันการศึกษาหรืออะไรก็ตามนะหรือเป็นลักษณะของการสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อรองรับการขยายของครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับช่วงเดือนนี้ช่วงปีนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะกังวลกับเรื่องของการที่จะมีคู่เป็นการมองหาจนเกินไปนะจนเกินงามอ่ะบางทีก็อาจจะต้องเพลาๆในเรื่องนี้ไปโฟกัสในเรื่องของงานจะดีกว่านะครับถ้าเกิดว่ามองหาในเรื่องของคู่มากเกินไปจะทำให้คุณเครียดกับวิถีชีวิตของสิ่งที่เป็นนะครับ ยังไงคู่ถามว่าโอกาสจะมีไหมในปีนี้อาจจะค่อนข้าง ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับจะมีตัวเลือกเข้ามามากเลยแต่คุณก็คิดมากเหมือนกันว่าจะเอาดีไหมมันก็เลยกลายเป็นไม่ลงหลักปักฐานสักทีนึงถ้าเกิดว่าคิดแล้วให้มัน จัดระเบียบความคิดแล้วก็เอ้ยหาคน 100% เนี่ยมันไม่มีหรอกนะ ถ้าสามารถที่จะโอเคตรงนั้นได้คุณก็มีโอกาสที่จะตกลงปลงใจกับเขาได้สำหรับในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายอย่างให้กังวลเลยสำหรับชาวราศีเมษนะครับในเรื่องของความคิดก็คิดเยอะเรื่องของการกินเรื่องของ ช่องปากช่องเสียงช่องคอเนี่ยก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาจากตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อทอนซิลอักเสบหลอดคออักเสบอะไรประมาณนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงเข่านะครับลักษณะของบริเวณเข่าเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้ขาใช้เข่าการขึ้นที่สูงหรืออะไรต่างๆที่จะทำให้เข่าใช้งานหนักเกินไปอันนี้ก็จะเป็นคำทำนายคร่าวๆทั่วไปของชาวราศีเมษนะครับสำหรับถ้าเกิดมาดูรายเดือนนะก็จะบอกว่าตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปนะครับช่วงเดือนมกราเป็นช่วงเดือนที่คุณมีความสับสนในตัวเองมากพอสมควรมกรากุมภาพยายามอยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอดีตนะครับสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปอย่าไปกังวล แล้วก็ วางแผนไปในอนาคตช่วงเดือนมีนาจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะไปยุ่งอยู่กับงานมากพอสมควรจนลืมความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พอเดือนเมษาจะเป็นเดือนที่คุณกลับมาคิดกังวลคิดเยอะวุ่นวายอีกแล้ว ให้พยายาม ละการฟังคำพูดของคนอื่นที่เอามาแล้วเอามาเก็บมาคิดประมาณนี้มันจะทำให้เราคิดมากไปเปล่าๆนะครับเดือนพฤษภาจะเป็นเดือนที่มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานมากขึ้นมีเกณฑ์ของการที่จะเข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความก้าวหน้าในวิถีชีวิตนะครับเดือนมิถุนาระวังคนอื่นนำความเดือดร้อนมาให้โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับเดือนกรกฎาจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของการงานต้องแก้ปัญหาหลายอย่างแล้วก็ทำให้ มีอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดขึ้นมาได้เดือนสิงหาครับจะเป็นเดือนที่ตัวของคุณนั้นจะมีความก้าวหน้ามั่นคงในเรื่องของการงานมีการปรับตัวมีการทำอะไรบางอย่างให้มันมีความ สอดคล้องกับเรื่องของงานแล้วก็ทำให้งานมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเดือนกันยา คิดมากอีกแล้วเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องวางแผนวางโปรเจกต์วางโครงงานโครงการต่างๆให้มัน พยายามให้เข้าที่หลายๆอย่างมันมาพร้อมๆกันแล้วก็คิดเยอะแต่ว่าทำให้ขั้นตอนของการลงมือทำไม่ได้สำเร็จผลมากเท่าที่ควรนะครับเดือนตุลาจะเป็นเดือนที่การเงินดีขึ้นนะครับตุลาพฤศจิกาธันวา เหตุการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นได้รับการสนับสนุนจากคนที่เราให้การเคารพนับถือนะครับแล้วก็จะทำให้เรามีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเหนื่อยนั้นมันยังมีอยู่แต่ว่าความสำเร็จที่กลับมาเนี่ยมันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เรารอคอยแล้วก็พอเดือนพฤศจิกาจะเป็นมีแนวทางทางเลือกให้กับเรามากขึ้นให้มีโอกาสของการที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตไปในแนวทางไหนนะครับเราเป็นผู้ตัดสินใจด้วยวิธีของเราเองพอเดือนธันวาจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแม้ว่าเป็นสิ่งที่เรายังไม่คุ้นเคยเป็นสิ่งใหม่หรือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากไป ผจญภัยกับสิ่งนั้นสิ่งใหม่นะเราก็สามารถทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นด้วยแล้วก็เป็นช่วงเดือนที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวไปพบเจอสิ่งใหม่ที่ตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษในเดือนโทษครับในปีพุทธศักราช 2564 ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วเจอกันครับ